พริกเป็นหน่วยเป็นหน่วยโคโลคิเลเลยอ่ะ สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับผมเขาคั่วกับพ่อครัวอีสานอาหารบ้านๆอีกแล้วครับผม มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูง่ายๆครับ แต่แห่งเป็นเมนูมักของผมว่ามักสุคนนั่นละจนเขาบอกว่าไปสั่งอาหารนี่โอ้เป็นเมนูสิ้นคิด นี่เลยครับผมไปเฮ็ดกะเพราหมูครับเพียใบกะเพรากองกึ่มๆได้มา ครับ สิผัดกะเพราหมู ผัดเผ็ดๆเลยมื้อนี้สิผัดกะเพราหมูใส่หมูยอนำนี่มีหมูยอเหลืออยู่ชิ้นน้อยๆนึงใส่หมูยอ แล้วก็พอดีมีหอมหัวใหญ่กำผาใส่นำนี่รสโตนมันหลายมือแล้ว เนี่ยครับสิผัดกะเพราหมูสับครับสิเป็นกะเพราหมูสับ เครื่องก็บ่หลายครับผมก็มีหมูมีมื้อนี้มีหมูยอก็ใส่หมูยอนำใส่พริก มีพริกแดงจินดาแล้วก็พริกขี้หนูเนี่ยครับสำคัญกระเทียมนี่ครับผมใส่กระเทียมเนี่ยกระเทียมหน่อยกระเทียมไทย ครับแล้วก็ใบกะเพราแค่นั้นแหละครับเครื่องปรุงก็ ซอสผัด ซอสฝาเขียวคือฝาเหลืองก็แล้วแต่มักครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวเขาอยากใส่ก็ใส่ได้เด้อแต่ผมบ่ค่อยปานใดว่าบางเทีใส่ซอสมันก็พอแล้วมันเค็มนะแต่ที่ขาดบ่ได้อีกอันหนึ่งคือน้ำมันหอยครับน้ำมันหอยน้ำตาลกับชูรสจบแค่นั้นแหละครับผมเดี๋ยวมา จัดการกันเลยครับเดี๋ยวขอสับหมูก่อน สับหมูกันนิดนึง สับหมูครับ สับหมูกระทะให้เบิ่งในช่องนี้ละเอียดคักวันเถอะผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนี่เป็นกับหม่องเลย ได้กะเพราม่วงมาพี่น้องกะเพราม่วงมานี่ฉุนตึ๊บ ฉุนตึ๊บได้กำบักใหญ่เลยเถอะหมูบ่หลายดอกกะเพราแห่งหลายครับบัดนี้ สิสับหมูสับหยังก็หั่นเห็นเป็นชิ้นน้อยๆมันค่อยสับง่ายครับผมสิหั่นเป็นชิ้นน้อยๆก่อน บางเที่ยผู้ใดเริ่มเฮ็ดใหม่ๆบ่เป็นก็ เอาก้อนโคโลซ้ำกับปั้นนี่ฝักมันบ่มีทางแหลกครับฟงดงๆเลยครับ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆก่อนเนี่ย หั่นให้มันมุนๆค่อยสับง่ายหั่นเป็นชิ้นน้อยๆก่อน อ่ะ ได้แล้วครับเนี่ย ประมาณเนี่ยได้แล้วเนี่ย ใส่ซ้ำไว้ หมูยอครับ อ๋อผิดด้านได้ไหมเดี๋ยวมันเตียงมืออยู่ของ ด้านนี้ง่ายกว่านะครับด้วยนี่ปรับลงรถนี่ มีหมูยอเหลืออยู่แท่งหนึ่งครับ เลยเอามาเห็ด หั่นแล้วแต่มักหนามักหน่อยนะครับ แต่คันหนาหลายมันก็บ่ค่อยเข้าเครื่องดี กินเลยก็ได้นี่ แต่สิเอามาผัดใส่หมู ผัดใส่กะเพราจักหน่อยมันค่อยแซ่บ เรียบร้อย ใส่ไปกับหมูเลยครับ ผัดพร้อมกันโลด หมูมันบ่ได้สุกยากดอก หมูยอก็สุกอยู่แล้วก็แป๊บเดียวมันก็ได้เครื่องแล้ว บ่หั่นก็ได้ฉีกเอาครับ ใบมะกรูดก็มีเด้ครับ ผมสิเอาใส่ยามเริ่มเอาผัด พอถ้าผัดปุ๊บเนี่ยผมจะเอาทิ้งลงไปเลย มันจะได้หอมหอม หอมหัวใหญ่ มันเหลือครับ มันรู้โตนมัน บ่ทันรู้ว่าสิใส่หยังกินก็เอามาใส่อันนี้แหละ กำพร้ามาหลายมื้อแล้วเนี่ย เหลืออยู่บ่พอหัวจ้อย หั่นใส่ไปโลด แยกไว้ก่อนครับ ทิ้งใส่โคกเกี่ยวของ ต่อไปกับพริกแกง พริกแกงกะ ผมบ่ได้ตำละเอียดหลายเด้ครับ ผมสิตำพวกพริกจินดาก่อน พริกจินดาเนี่ยสิให้มันแตกแน่ แต่ถ้าเป็นพริกขี้หนูเขียวๆเนี่ย สิเอาเป็นประมาณว่าเป็นลูกโดด ค่อยๆบุๆๆๆกับกระเทียมทิ่มลงไปโลด เนี่ยครับ อันนี้ผมสิตำพร้อมกับกระเทียมเลย กินพริกจินดากับกระเทียมนี่ตำพร้อมกัน เดี๋ยวแต่ไผสูตรไผสูตรมันเด้อ กระเทียมใส่หลายแหน่ กระเทียมน้อยครับ กระเทียมไทยหอม หอมดีครับ เอามากำหนึ่งก็ใส่มันเบิดโลดละ เนี่ยครับ ผมซ้ำนี่ผมพอแล้วเนี่ย เห็นบ่วุ้นเนี่ย เนี่ยซ้ำเนี่ยพอแล้ว เดี๋ยวสิเอาพริกเขียวมาบุใส่แค่นั้นก็พอ กะว่าถ้าผู้ใดกิน ถ้าผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ให้เคี่ยวออกได้ครับ อันนี้ก็สิตุบๆๆใส่แค่นั้นแหละครับ แค่นี้พอแล้ว พอแตกจักหน่อยพอแล้ว เบิ่ง เนี่ยครับ ของผมประมาณนี้หนึ่งเด้ บ่ได้เอาแหลกละเอียดนะครับ เอาประมาณนี้ ได้เรียบร้อยครับ ไปผัดกันสำหรับวันนี้ครับ ได้เวลาครับ เตรียมของทุกอย่างเสร็จเท่ากับตั้งเตา ตั้งกระทะ ผัดเลยครับผม น้ำมันใส่หลายใส่หน่อยแล้วแต่มักนะครับ แต่ของผมเดี๋ยวพอประมาณ บ่ได้ใส่หลายเกินไปดอก นี่ประมาณนี้ผมพอแล้วนี่ น้ำมันลงเสร็จก็ตามด้วยพริกครับ ที่เขาตำไว้นะ โอ้ฉุนดีครับ ตึ๊บเลยว่ะ ของผมผมสิบ่ได้ผัดดนนะครับพอกลิ่นหอมขึ้นนิดเดียวเนี่ยพอกลิ่นฉุนขึ้นผมก็เอาแล้วเนี่ยพอแล้ว โอ้ย ก็จะเอาหมูลงเลยเนี่ย ถ้าใส่น้ำมันหน่อยติดกระทะแน่ครับแต่เดี๋ยวหมูน้ำหมูออกน้ำมันหมูออกเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง นะครับ ผมใส่ไฟแห้งนะครับ ผมใส่ไฟกลางถึงไฟแห้งเลย จังหวะนี้ใบมะกรูดที่เขาเตรียมไว้ครับลงไปโหลด เนี่ยหอมๆเลยเนี่ย ได้แล้วครับเนี่ยหมูเริ่มสุกแล้วหมูมันเป็นหมูสับมันสุกบ่ยาก จะปรุงรสแล้วครับ ปรุงรสกะซอสฝาเขียวของผมใส่กะผมกาวเด้ครับ บ่มีสูตรดอก กาวรส นิดหน่อย กับน้ำมันหอยจักถ้าเป็นช้อนก็จักช้อนโต๊ะนี่เลยครับช้อน ตามด้วยชูรส กับน้ำตาล น้ำตาลหมักหวานใส่หลายเนี่ย ใส่2ช้อนชา ประมาณนี้พอแล้วครับบ่ต้องซีมเลยเนี่ย เร่งไฟอย่างเดียว พอแล้วเขาถึงแล้วก็นี่ครับหอมหัวใหญ่ลงไป เติมน้ำไปจักนิดนึงมันแห้ง ถ้าใครมีน้ำซุปแห้งดีครับนี่ โอ้ลมแห้งครับ เก็ดหน่อยวือวือเลย ลมเป่าแก๊สวือวืออยู่ครับ เร่งบ่ดีปานใด หอมครับพี่น้องหอมหอมนี่ท่านได้ใส่กะเพราด้วยเนี่ย ขออนุญาตซิมจังหน่อยก่อน โอ้ย บ่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับแม่นปานหยังมามือไหม เดือดขึ้นก็พอแล้วล่ะครับเนี่ยได้แล้วนี่อันนี้ได้แล้วนะครับเนี่ย ตามด้วยของดี ใบกะเพราแหล่ครับใบกะเพราม่วง บักหลายเลยอ่ะฉุนตึบอ่ะ เก็บมาย่างหลายอ่ะมื้อเนี่ย เสร็จแล้วก็ปิดไฟครับ ใบกะเพราลงปิดไฟโลด เนี่ยมันค่อยกักกินอยู่ดี คลุกๆให้เข้ากันจักหน่อย เสร็จแล้วครับ ผัดกะเพราหมูสับใส่หมูยอแซ่บๆเสร็จแล้วครับเมนูบ้านๆอีกเมนูหนึ่งครับ ผัดกะเพราหมูสับครับใส่หมูยอด้วยมื้อนี้ พริกเป็นหน่วยเป็นหน่วยโคโลคิเลเลยอ่ะ เนี่ยฝากไว้ครับผมเมนูบ้านๆครับพ่อครัวอีสานครับพ่อครัวอีสานอาหารบ้านๆเฮาครับผมมาเข้าครัวนำกันอีกเที่ยวหน้าติดตามกันครับเว้านัวหัวม่วนเล่นไปนำกัน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ครับเมนูเด็ดๆสวัสดีครับ